สวัสดีครับผมสวัสดีเจ๊เหงียนครับ
จ้า สวัสดีจ้า
อ่าพี่น้องใครที่รอครับผม เนาะเอามาตามความฝันฝันเป็นยังไงเป็นน้ำหาพ่อไป อ่า บ้านเลขที่ <laughs> ที่ฝันแม่นคักแถวว่าขันพี่น้องบ้านเลขที่เพิ่นพี่น้องหาเก้าเก้าหา ได้ทั้งบนทั้งล่างว่าสั้น อืม ฝันไปละเจ้คงสุดท้ายฝันไปหรือว่ามีเพิ่มเติมบ่
ฝันใน เมื่อคืนนี้จ้ะ
โอ้ ว้าย
ได้ไอ้ หกโตเลยจ้ะ
ป๊าดโถ จะไปฝันยังไงจะได้ฮอดหกตัว จำได้พร้อม
ฝัน <laughs> จ้ะ
ครับ
ฝันว่า ในฝันนั้นไป อั่น กราบหม้องใดหม้องหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ ไปขอ มันเป็นศาลหรือเป็น
อ่ะ ศาลพระภูมิบ่ฮึปู
จ้ะ มันเป็น มันเป็น ส่วนมากสิเป็นปู่ล่ะ
อ่ะ โอ้
ไป ไอ้ เห็นเขาเจ้าไปกราบไหว้ไปขอพร เขาเจ้าว่า อั่น
อ่ะ
ในฝันนั้นเขาเจ้าว่า ผู้ใดขอ อั่น ก็ถูกเบิดจั่งซี้แหมจ้ะ
โอ้ผู้ใดมาขอหมองนี้ขอโชคขอลาภนี่ปู่เพิ่นจะให้
จ้ะ
โอ้
ว่าปู่เพิ่น
จะ
เพิ่น เพิ่นให้ถูกเบิดซุคนว่าซั้น
ที่
บัดนี้ หนูก็เลยอยู่ในความฝันนั้นก็เลยไปลองไปขอเพิ่น
อ่ะ
บัดนี้ ผัดโตเลขผัดหมุน มันเป็นคือจั่ง <laughs>
เป็นไหน
มันเป็นตัวหมุนคือจั่งไอ้นั่นล่ะจ้ะ
คืออยู่กองสลากเลยนะ
หมุน จ้ะ มัน มันหมุน หมุนเลขมันตกลงมา
โอ
หกตัวเลย
้ ไปขอพรน้ำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เห็นอันเขาเจ้าช่วงเขาเจ้าหมุน ตอนเขาเจ้าสิประกาศรางวัลน่ะบ่
มัน มัน มันอยู่หม้องหั้นเลยจั่งซี้จ้ะ
โอ้เพิ่นหมุนอยู่แค่หันเลย
จ้ะ
ป้าโท
เพิ่นก็บอก ว่า อั่น ให้เบิ่งเอาจั่งซี้แหมจ้ะ มันเป็นเลขหกตัวมันตกลงมา ก็เลยว่า เอ้า คือให้หลายตัวแท้สิจำได้บ่ เพิ่นเลยว่าจำเอา ท่องเอาว่าซั้น
โอ้ยอยากถือก็คือต้องจำเอาเลย
จ้ะ
อืม
เพิ่น เพิ่นบอกให้จำเอาก็เลยจำเอาหกตัว
ป๊าด จำได้ฮอดหกตัวเลย
จ้ะ
ไปสั่งไว้ไปเลยเจ๊
ให้ลูกไปหาให้อยู่จ้ะมื้อนี้
ป้าโท พลิกแผ่นดินหาแล้ว
<laughs>
เจ้ โอ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่มันจักสิได้บ่ได้นะจ๊ะ
้ หันแล้วเพราะว่าเลขได้หกหกตัวปันมันก็ต้องได้หาให้ได้แล้ว โอ
เขาเจ้าขายเบิดแล้วเลยมั้ง
้ เออเนาะ มันลาแล้วเนาะ
จ้ะ
หกตัวนั้นมันแดงบ่เจ้
มันก็เป็น ตัวแดงมันก็ เป็นตัวเลขคือจั่ง นาฬิกาดิจิทัลนี่ล่ะจ้ะ
โอ้เป็นตัวอักษรขึ้นมาตึ๊ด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 ขึ้นมาเลย
จ้ะ
ปาดโธ่
สี่เจ็ดแปด
ฮะ
ห้าหนึ่งแปด
ปาดโธ่
เพราะว่ามันออก หา ติดสามตัวไว้
สี่เจ็ดแปด
จ้ะ
ห้าหนึ่งแปด
จ้ะ
สี่เจ็ดแปดได้พี่น้องเด้อ แล้วก็ ห้า หนึ่งแปด ปาดโทษ
เพราะว่ามันไอ้ติด แต่ว่าเลขล่างนั้น มีคนบอกว่ามัน ออกเก้าห้าว่าซั้น
เอา
ล่างเก้าห้าเด้อว่าซั้น
อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันนั่นบ่เจ๊
ไอ้ บ่ย่างออกมาแล้วจ้ะ ย่างออกมาจากหม้องหั้นแล้ว
ก็ เพิ่นฮ้องน้ำกรดบ่เหรอ
จ้ะ ฮ้องบอกว่า ล่างน่ะมันออกเก้าห้าเด้อว่าซั้น
เอา ว่ามันหาเก่าเนาะ
จ้ะ มันหั้นมันห้าเก้า บัดนี้เพิ่นเลยฮ้องมาว่า เก้าห้า
ครับ
จ้ะ แต่ว่าหนูก็เลยบอกว่า อ้าว หนูซื้อแล้วเก้าหก เลาก็เลยว่า มันออกเก้าห้าว่าซั้น
<laughs> โอ้เจ๊ก็ได้ว่าห้อยขัดซื้อเก้าหกได้ติ
จ้ะ
แต่เพิ่นเลยว่ามันออกเก้าห้า
จ้ะ
โอ้
เพราะว่าหนู หนูซื้อเก้าหกไว้นะ
โอ้ส่วนตัว
จ้ะ
โอ้ส่วนตัวเก้าหกพี่น้อง
เลาก็เลยฮ้องบอกว่ามัน อั่น ออกเก้าห้าว่าซั้น
ลดลงมาแต้มหนึ่งที
จ้ะ
ป้าดตัว อันนี้คือเรียกฝันแม่นบ่เจ๊
จ้ะ อันนี้มีแต่เลขฝัน
อ่าอันนี้คือเรียกฝันเลยพี่น้องเด้อ ในความฝันเพิ่นนั่นแหละได้ฮอดหกตัวพี่น้องเอ้ย ข้ามสามจังหวัดแล้วหาเลขตัวนี้อย่างเดียว อ่า
จ้ะ
โอ้คันมันออกมาอีหลีหาบ่ได้คือสิโอ้ยเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันบ่แน่บ่นอนเด้อเลขฝันเฮามันบ่แน่บ่นอนครับเขาเจ้าก็มีโชคนำ
เพราะ เพราะว่าฝัน ส่วนมากมันก็เข้าอยู่ดอกจ้ะ เพราะว่าก็มั่นใจอยู่ เพราะว่าวันจันทร์ว่างหั้นก็ฝันว่าเพิ่นยื่น เพิ่นยื่นแก้วให้
อ่ะ
เพิ่นยื่นแก้วให้มีเลขสิบเก้ามันก็ออกลาวไปแล้ว
โอ้อยู่อยู่แก้วน่ะ
จ้ะ
ว้ายเพิ่งออกไปต้นน่ะ
จ้ะ เพิ่งออกไป เพราะว่าฝัน ฝันคืนก่อนนั้น
เออ
เพิ่นยื่น มีผู้เฒ่าเขาเจ้ายื่นแก้วให้ แก้วน้ำให้
ครับผม
แต่ว่ามีเลขหนึ่งเก้าอยู่หั้น
ติดอยู่ข้างแก้ว
จ้ะ
ปาด
ติดอยู่ข้างแก้วแล้วเพิ่น เพิ่นยื่นให้ก็เลยไปซื้อ
อ่ะ
ซื้อเลขลาวเนาะ
ออกซ้ำถือซ้ำ
จ้ะ
ปาดโทษพี่น้อง
เก้าหนึ่งเก้ามันก็
อ่ะ
มัน มันออกลาวแล้วนะจ๊ะ
แมนแมนครับ
ว่ามัน มัน มันคงสิบ่เข้าเลขใหญ่ดอก
เอาไม่ก็ไม่แน่นะ
บัดนี้เลขใหญ่
<laughs> อ่ะ
<laughs> เลขใหญ่เมื่อคืนก็ฝันแล้วจั่งซี้แหมจ้ะ
อ่าอ่าอ่าโอ้ก็เลยฝันเล่าก็ออกไปแล้วสิบเก้าเนาะ
จ้ะ
บาดนี้เมื่อคืนล่าสุดเลยมาฝันว่าอยากถือเด้อยากได้รางวัลใหญ่เด้อเตี้ย
จ้ะ เมื่อคืนนี้ขอเพิ่นว่า
นะ
อยากมีเงินทำบุญออกพรรษา
โอ้
เพราะว่าเขาเจ้าจัดงานมันเป็น งานมัน มันคนหลายหลาย แต่ว่ามันก็เป็น หม้องหั้นก็เป็นพระเป็นปู่นี่ล่ะจ้ะ
ครับ
หม้องที่เขาเจ้าขอพรนั่น
อ่าใครๆก็ขอได้
จ้ะ
อ่าสำหรับในความฝันพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดไปขออยู่หันปู่เพิ่นให้ตลอดเพิ่นให้ถือตลอดพร้อมเพิ่นก็เลยอธิษฐานป๊าดให้จำเอาติเพิ่นว่าติ
จ้า ให้จำเอา หกตัวเพิ่นให้ เพิ่นให้เที่ยเดียวเพิ่นว่า
ให้ทีเดียวพร้อม
จ้ะ
โอ้
ในฝันนั่นเพิ่นให้เที่ยเดียว
อ้อ
คือแบบคนหลายหลายคนนั่นที่ไปขอนำกัน เลาบอกให้จำเอาเบิดซุคนจั่งซี้แหมจ้ะ
โอ้คือจะให้ครั้งเดียวคนคนเยอะๆไผบ่ใช่ว่าผู้ใดมาขอสิได้อ่า
จ้ะ
คนละตัวคือคนไปขอพรหลายๆเพิ่นให้เบิ่งหมุนให้ออกทีเดียว
จ้ะ
อ่าคือจำเอาจำไผจำมันอ่าเจ๊ก็จำได้แม่นเลยเด้อติ
จ้ะ เทิงจำไป ท่องไปแหน่ล่ะอยู่ในฝัน
<laughs> ป้า
ย้านลืม มัน มันต้องหลายตัวเนาะ
เออโอ้แต่ว่าเก้าหกนี่มักส่วนตัวซื้อไว้แล้ว
จ้ะ
โอ้อ่าเลข
เก้าหกมัก มักส่วนตัว บัดนี้ แต่ว่าในฝันนั้นเพิ่นก็เลยฮ้องมาบอกว่าเลขล่าง
อ่ะ
เก้าห้า <laughs> มันออกเก้าห้าว่าซั้น
โอ้ ไม่แน่นะนี่เนาะไม่แน่มีโอกาสได้นี่
จ้ะ
อืมไม่แน่ ขั้นเก้าหากระตรงบ้านเลขที่อีกแล้ว
จ้ะ
นั่น โอ้พี่น้อง
ตรงกับบ้านเลขที่ แต่ว่าคันถ้าแม่นออกก็สิได้เฮ็ดบุญ <laughs> ครั้งใหญ่ล่ะ
โอ้พอเพิ่นไว้
เพราะว่าขอเพิ่นเนาะ
โอ้ครับแม่นออกมาตัวนี้ก็คือแสดงว่าต้องได้ทำบุญใหญ่เลย
จ้ะ
อ่าอธิษฐานไว้จังซั่น
จ้ะ
โอ้ เอาสำหรับเลขความฝันเนาะเจเนาะสำหรับเลขอ่ะเลขสูตรตัวไหนก่อนเหรอ
เลขสูตรหกสี่จ้ะ
อ่ะ เลขสูตรให้
บนนั้น บนนั้น หกสามหก
อ่ะ
ล่าง ล่างหกสี่
โอ้สูตรพี่น้องเลขสูตรตองวดเนาะเลขสูตรตองวดก็คือ
จ้ะ
หกสามหก แล้วก็หกสี่ อ่า สำหรับเลขสูตรพี่น้อง โอ้หน่อยๆแขนๆตัวนี้ บ่มีเพิ่มเติมเนาะเจเนาะมีประมาณเท่านี้เนาะ
จ้ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะ สวัสดีจ้ะ
เอาสวัสดีครับเอาพี่น้อง ใครอยากอ่ามีโชคมีหมานอยากร่วมทำบุญน้ำเพิ่นก็ร่วมได้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะกะเพิ่นฝันขอปูไม่แน่นะตัวเลขทุกตัว เนาะ จำเอาเด้อเพิ่นว่าหกตัวเลย อ่า เนาะ สำหรับเจ๊เหงียนใครที่รอได้พี่น้องเด้อ ขอให้โชคๆมันๆอ่าไปหาไว้พี่น้องใครได้ยินคลิปนี้ ฟ้าไปหาเลยเพราะว่าเพิ่นก็ไปหาคือกันเดี๋ยวนี้ อ่าสั่งให้พี่น้องให้ลูกให้หลาน จัดหาไว้แล้ว อ่าหกตัว ปูว่าหมุนสลากพี่น้องหมุนลูกปิงปองคือจังอ่าในทีวีเพิ่นนั่นแหละเนาะ หมุนให้ ตกปอกล็อกขึ้นมาสี่เจ็ดแปดห้าหนึ่งแปด อืม ลางห้องมาน้ำกลนว่าเก่าหา เนาะในความฝัน แต่ว่าส่วนตัวแกเจเพิ่นซื้อไว้เก้าหก อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ เอาแห้งๆปังๆทุกท่านครับสำหรับแนวทางเจ๊เหงียนครับผม